เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม granny หรือใน Roblox นั่นเองครับผม หรือ map นั่นเองครับ ก็ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมแบบ stream ให้เล่นดูนะครับผม ก็คลิปนี้อยากจะให้ทุกคนได้ดูเพลินมากครับ หวังว่าทุกคนจะได้ดูกว่า 12 นาทีนะครับ ก็เป็นคลิปที่ไม่ต้องตัดนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Ness Ufino นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ เข้าร่วมเลย นี่นะครับ ก็มาถึงแล้วนะฮะ โอ้ย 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 <laughs> หยอกเล่น หยอกเล่น หยอกเล่นนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เศษซากอะไร <coughs> โอ้ เศษซาก เศษซากอะไรอะไร ไม่รู้ โอ้ granny โอเค ไม่เป็นไรครับ เล่นอย่างน้อยก็ดีวะ น้อยนะครับ โอเค เข้าเกมเลยครับ ก็ซึ่งเขาจะมีให้โหวตนะครับว่าโหวตแผนที่นะครับ ก็เป็นแผนที่แบบให้ทุกคนได้เล่นแบบแผนที่อย่างเงี้ย แบบเลือกอันไหนเลือกอันนั้นนะครับ ผมเป็นคนชอบเล่นแบบอิซุกะไง อย่างแรก เดี๋ยวผมเปิดรูปไปดูครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะ ไป เริ่ม เปิดจังหวะ อ๋อ ไป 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 ไปแล้ว fuck you เอาด้วย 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 เอาด้วยนะพี่ เอาด้วยนะพี่ พี่เป็นคนเล่นเป็นอะ พี่ โอ้ย เดี๋ยว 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 อันนี้อะไรอะ แป๊บนึง ขออนุญาต นี่มีคลิปอย่างหนึ่งครับ <laughs> เดี๋ยวเปิดให้ดู แป๊บนึง ขออนุญาต ทุกคนดูนะ
先輩の目玉焼きにもケチャップかけてあげる。
ผมเปิดไว้เพื่อ ผมจะเปิด เพราะมันมีสองเครื่องมาเนี่ย เฮ้ย เอา
自分は目玉焼きには醤油と決め
อุ้ย เฮ้ย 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 หยอกเออ เอา งั้นมึงไม่เดินไป โอ้ ปะโถ อ๋อ อ้าว มึงมาเดิน อ้าว มึงมาเดิน เอ็งมาเดินในตรงนี้ก็ไม่บอก อ้าว what the อ้าว มึงมาเดิน เดินย้อนกลับมาหาทั้งสองก็ไม่บอก มาหาเดินทั้งสองก็ไม่บอก ก็ไม่บอก ไม่ได้หาลูกซองก็ไม่บอก อ้าว เฮ้ย คีย์อาวุธ โอ้ my god เสร็จเชดาเช ชิโยอุ้ยตกใจอ้า my god ไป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 ไอ้เศรษฐีกู โอ้โหโหเร็ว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  fuck you ไอ้สัส เออ นี่ไง มันต้องมีของขวัญ นี่ไงเพื่อไม่ทันเลย โอ้ my god ไม่ทัน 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 เอาใหม่ ไม่ทัน ไม่ทันเลย เอาใหม่ โอเค จบแล้ว มา โอ้ยเฮียกูตกใจ กูแห่เอ้ย เอาเฮียเอ้ย แม่งทวงเวลาชิบเป่งเอ้ย เออแต่ขอบใจมากเลย เฮ้ย ขอบคุณมากเอ้ยเพื่อน กูอยากได้ครีมพอดีเลย แต่กูไม่ค่อยชินพอดี วันนี้ไง โอ้ ปะโถ มึงโง่จัดๆเลย ไอ้เหี้ย เออ มายัง มายัง โธ่ มาเป็นไม่รู้เรื่องเลย นี่ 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 ข้าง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  ข้างไอ้ควาย ข้างครับ ผมแบบว่าอาจจะหลุดคำหยาบนิดนึงนะครับ ใครวะ Skibidi Toilet เหรอ Skibidi Toilet โอ้โห
お、先輩の目玉焼きにもケチャップ。目玉焼きにはケチャップ。
黙れ。大体何でもかんでもケチャップかけてワンパターンなんだ。
จะ เอ้า โอ้โห
ケチャップかけてワンパターンなんだ。
ลงไป granny อยู่ไหน No way, no lie, no time. อ้าว No way, no time, no อ้าว อ้าว โอ้ No way, no lie, no time อ๋อ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน รู้สึกว่าน่าจะมีทางนี้ก็คือ เดี๋ยวกัน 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 ไป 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 ซึ่งก็จะเป็นที่ผมอยากได้ก็คือ อ้าว granny หายไปไหน อ้าว granny หายไปไหน นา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  เดี๋ยว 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 เจอขี เจอขี เปียโนพอดี เป็น เราจะทำ ฮะ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน ชิบหายแล้ว เดี๋ยวเลย ขอเวลาอีกไม่นาน อุ๊ย โอ้โห ฟ้า นะ โอ้โห ฟ้า มีใครได้ยินเสียงไหมครับ ทุกคนครับ ทุกคนได้ยินเสียงนี้ไหม ไม่ได้มีเสียงเพราะว่ายังไงก็ เป็นไงเนี่ย ใช้เชดคี เชดคีเออใช่แบบนั้น เออตามนั้น <laughs> ซึ่งนี่มีเอ้ยไม่ใช่ <laughs> นี่มีแบบ ดีมาก ขยับ ช่วยขยับอันนี้หน่อยนะนะหนูนะ มันจะได้เคลียร์ข้อมูล แล้วก็จะ อย่างวะ โอ้มาแน่ๆเลยมาแน่ๆมาแน่ๆ มาแน่ๆเลย มาแน่ๆเลย มาไวไฟ
もう必要ない。
どちらが正しいか、今この場で。
มานี่เลยควาย อ้าว
変身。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 
変身。エンジェルに封印してたアンデッドか。歌舞伎。
แถมให้เละ มันเดินหายไปแล้ว ไปไป เดินมามา ปิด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  อ่ะ
変身。変身。
เร็วเออ
貴様。変身。
変身。